แห่งชาติ
Biz Focus ครับเป็นช่วงที่เราจะคุยกันถึงเทคนิควิธีการในการที่จะทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จนะครับ และหนึ่งในช่วงที่เราได้นำเสนอให้กับท่านผู้ชมได้ทราบก็คือเรื่องของการที่ทำเกี่ยวกับห้องอาหาร ทุกวันนี้ห้องอาหารมีเยอะแยะมากมายและหลากหลายทีเดียวนะครับ แล้วก็ขึ้นอยู่กับความต้องการความสนใจทั้งในและก็ต่างประเทศทั้งแบบพื้นถิ่นและก็ต่างชาติอย่างนานาชาติหรือสากลนะครับ ก็ลุกคืบเข้ามีบทบาทในสังคมบ้านเรามากขึ้นนะครับ และทางเลือกสำหรับรสนิยมในการรับประทานอาหารของคนไทยก็มีหลากหลายมากทีเดียวโดยเฉพาะในโรงแรมระดับ 5 ดาว 6 ดาวนี่นะครับ ห้องอาหารถือว่าเป็นหัวใจสำคัญที่จะดึงดูดลูกค้าทั้งที่มาใช้บริการในโรงแรมนั้นๆ หรือมุ่งมั่นที่จะมารับประทานอาหารในโอกาสสำคัญสำคัญอย่างเดียวก็เป็นได้นะครับ และในขณะนี้ผมกำลังอยู่ในโรงแรม มิเลเนียมฮิลตันนะครับซึ่งเป็นโรงแรมชั้นนำของประเทศไทยและของโลกด้วยนะครับ และแน่นอนครับเมื่อมาเจาะลึกถึงโรงแรมนี้ก็ต้องเจาะลึกลงไปถึงห้องอาหารที่สร้างชื่อเสียงและประสบความสำเร็จให้กับโรงแรมแห่งนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ นั่นก็คือห้องอาหารพรามนะครับรายละเอียดของห้องอาหารพรามนั้นจะมีความน่าสนใจขนาดไหน วิธีการในการบริหารเอาใจลูกค้าเป็นหัวใจสำคัญให้เกิดหัวใจแห่งการบริการหรือ Service Mind ได้ ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นเทคนิคเป็นองค์ประกอบสำคัญ วัตถุดิบที่เลือกสรรนำมาประกอบเป็นอาหารของที่นี่ รวมถึงแผนการตลาดนะครับ การทำเรื่องของ PR ประชาสัมพันธ์นะครับ รวมทั้งการโปรโมตต่างๆนั้นนะครับ จะทำอย่างไรต้องคุยกับผู้จัดการร้านอาหารหรือภัตตาคารพรามนะครับ คุณ รัชนก นุชสวงนะครับ หรือคุณเปีย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวยทีเดียวนะฮะนี่คือส่วนหนึ่งนะฮะที่ต้องคัดสรรคนสวยมาด้วยไหมฮะ
ขอบคุณค่ะ อันดับแรกเลยค่ะ
โอ้โหนะฮะพอเห็นหน้าผู้จัดการปั๊บก็เกิดความไว้เนื้อเชื่อใจนะฮะในช่วงบรรยากาศแบบนี้บรรยากาศของความรักเนี่ยนะครับ คนก็อาจจะชวนคนมารับประทานอาหารกันเพิ่มขึ้น มาสังสรรค์มาฉลอง
ค่ะ
หรือบางทีก็อาจจะมาขอแต่งงานก็มีเป็นไปได้นะฮะ
มีค่ะ
ผมอยากจะถามถึงเครื่องดื่มที่ตั้งอยู่ข้างหน้าผม
มีลูกค้าที่มาทานที่ร้านของเราเป็นคู่ๆเยอะนะคะ ก็จะมีทั้งชายหญิง หรืออาจจะเป็นแม่ลูกนะคะ หรืออาจจะเป็นคู่พ่อลูกก็มีนะคะ นี่ก็คือความรักเหมือนกันทั้งหมดนะคะ เครื่องดื่มที่เราเสนอวันนี้นะคะ มี 2 ตัวด้วยกันนะคะ อันนี้จะเป็น Sweet Heart Berry นะคะ จะเป็นเครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ
ครับ
ส่วนผสมของเขาเชอร์รี่ก็คือความหวานของเขานะคะ แล้วก็ จะเติมไปด้วยรสชาติของ น้ำผลไม้ เช่น cranberry juice นะคะทำให้มันหอมหวานแล้วก็ refreshment ด้วยเวลามาถึงปุ๊บ Sweet Heart Berry 1 แก้วนะคะ ก็ทำให้แขกรู้สึกประทับใจแล้วก็อุ๊ยทุกอย่างมันหวานไปหมดเลยอะค่ะ
โอ้โหแต่ดูหน้าของผู้จัดการเนี่ย
เหมาะสำหรับคุณผู้หญิงเลยนะคะ
เวลานำเสนอนี่มันหวานจริงๆนะฮะมีลีลามีจังหวะด้วยนะครับและสีเขียวนี้ก็
หวานจริงๆใช่ค่ะ สีเขียวนี้นะคะเรียกว่า PS I love you อะค่ะก็
ครับ
ตัวนี้จะเน้นเป็นเหมือนกับคุณผู้ชายนิดนึงนะคะ เป็นกลิ่นของเมลอนนะคะเมลอนก็ทำให้รู้สึกสดชื่นเหมือนกันนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็เติมไปในส่วนของน้ำมะนาวนะคะ
นี่นะฮะมีมะนาวอยู่ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะฮะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะมะนาว
อยู่ตรงนี้
นะคะแล้วก็
มะนาว
ginger ale ค่ะ
ผมลองชิมดูหน่อยได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
อันนี้ก็ no แอลกอฮอล์เหมือนกัน
ไม่มีค่ะลองชิมดูนะคะ
ให้เหมาะสมสำหรับคนที่รักและก็สนใจเรื่องสุขภาพไม่ดื่มแอลกอฮอล์นะครับ
สุขภาพด้วยใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้โหเปรี้ยวมากเลย น่ะสุดยอดแล้วครับ
จริงเหรอ
นั่นจะทำให้
งั้นลองชิมตัวนี้ไหมคะ
<laughs> เราต้องทำยังไงฮะเวลาคู่รักเข้ามา
<laughs> ก็
ต้องสาธิตกันหน่อย
โทสใช่ไหมคะก็คล้องแขนนิดนึงอะค่ะ
ฮะ อ๋อเหรออย่างนี้นะฮะ
อย่างเงี้ยค่ะ
โอ้แล้วก็ดื่มอย่างนี้นะโอ้โห
ชนก่อนแล้วคล้องแขนแล้วก็ดื่มอะค่ะ
โอ้โหแหม รายการนี้ลงทุนมากนะฮะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยมาก อร่อยไหมครับ
อร่อยค่ะ
<laughs> ซึ่งก็ในบรรยากาศน่ารักน่ารักความรักกำลังผลิบานแบบนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
ผมถามถึง กิจกรรมที่สร้างสีสันให้กับร้านอาหารแห่งนี้ด้วยนะครับทราบว่าอย่างการปรุงเนี่ยเชฟก็จะโชว์เลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
มีอะไรบ้างมีรายละเอียดยังไงบ้างครับ
ก็ถ้ามาที่ห้องอาหารพรามเลยนะคะอันดับแรกเนี่ยคอนเซ็ปต์ของเรามี4หลักง่ายๆนะคะ Prime Wine นะคะ
อืม
Prime Kitchen
อืม
Prime View แล้วก็ Prime Service นะคะในส่วนของ
อ๋อ
Prime Wine นะคะเรามีให้เลือกมากมายเลยค่ะ400 กว่าชนิด
โอ้โห
ทั่วโลกเลยนะคะ
ถือว่าเยอะมากนะฮะปกติไป 200กว่าเลเวลก็เยอะแล้ว
ใช่ค่ะราคาก็ ใช่ ราคาก็อยู่แล้วตั้งแต่ 1,200 บาทเลยจนถึง
อืม
80,000 บาท
80,000 บาท
ใช่ค่ะ แล้วก็ที่นี่เวลาเลือกไวน์ wine list ของเราก็จะเป็น iPad อะไรประมาณนี้นะคะ
อ๋อ
ง่ายต่อการคัดเลือกได้นะคะ
ครับอืม
แล้วก็ Prime Kitchen นะคะ หรือว่า Prime Steak นะคะ ก็เน้นเป็น Open Kitchen
อืม
นะคะ ค่อนข้างที่จะทันสมัยนิดนึงนะคะ
ครับ
เป็นสไตล์ Contemporary นะคะแต่ว่าจะผสมผสานไปกับไม้ฟืนนะคะในการย่างทำให้รู้สึกว่าตัวนี้มันผสมระหว่างความทันสมัยกับ
อืม อืม ครับ
unique นะคะของฟืนที่เราใช้ย่างเนื้อของเราอะค่ะ
อืม
นะคะ
ว้าวน่าสนใจจริงๆนะฮะ
ส่วน Prime View นะคะก็แขกสามารถเห็นแม่น้ำเจ้าพระยาทั้งสายเลยค่ะนะคะแล้วก็อย่างช่วงศุกร์เสาร์อย่างเงี้ยค่ะเราจะเรียกว่า
อืม
Weekend Firework นะคะยิ่งเป็นวันสำคัญหรือว่าเทศกาลต่างๆเนี่ยแขกก็จะเห็นพลุ
อืม ครับ
นะคะจะมีพลุให้เราชมตลอดคืนเลย
อืม
นะคะอันสุดท้ายนะคะก็เป็น Prime Service ค่ะ
ครับ
ก็คือว่าที่นี่เราจะเป็น Lady Service Team ทั้งหมดนะคะก็คือผู้หญิงทั้งหมดเลยนะคะหน้าตาน่ารักอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เน้นเป็น
อืม
Interactive อะค่ะหรือการเข้าไปเสิร์ฟถึงตัวเลยหรือถึงโต๊ะนะคะเวลาการปรุงก็เหมือนกันไม่ใช่เฉพาะเชฟที่เป็นคนปรุงอาหารใช่ไหมคะ
อืม
ก็จะมีพนักงานนะคะ มีหน้าที่ในการทำอาหารให้แขกด้วยที่โต๊ะเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
บางทีแขกที่มาที่นี่เรารู้อยู่แล้วว่าแขกชอบทานสลัดตัวไหนรสชาติแบบไหนพอมาถึงเราก็จะรู้ว่าควรเป็นคนไหนที่เข้าไปปรุงให้แขกใช่ไหมคะแล้วบางทีไม่ต้องชิมเลยคือทำเสร็จเสิร์ฟแขกก็เหมือนเดิมรสชาติเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ครับ อืม แม่ขอดื่มให้กับผู้จัดการนะฮะ
โอ้
เอาเนี่ยแบบธรรมดานะฮะขอดื่มให้กับผู้จัดการนะพูดเก่งจริงนะฮะยอดเยี่ยมมากสมกับเป็น
ธรรมดานะคะค่ะ
สุดยอดของผู้จัดการเป็น Prime Manager ไม่ใช่ Prime Minister ใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ Prime Manager ค่ะ
<laughs> ยุคนี้ผู้หญิงมาแรงฮะ แหม่ดื่มแล้วตื่นเลยนะครับไม่มีโอกาสได้ง่วงเลย
หวาน ใช่ค่ะก็คืออย่างน้อยดื่มเข้าไปก็เรียกน้ำย่อยนะคะทำให้รู้สึกมื้อนี้
อืม
ต้องสั่งเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะเราก็จะเน้นออกเปรี้ยวนิดนึงอะไรเงี้ยคือพอน้ำลาย
อ๋อจริงนะฮะ อืม
แตกปุ๊บก็
<laughs>
ต้องตามด้วย oyster ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออไม่เร็วนะฮะ
ใช่ค่ะเมนูก็จะลอยมาเลยอะไรเงี้ยค่ะ
อืมแล้วครัวในการปรุงเนี่ยนะครับได้รับความสนใจจากลูกค้ามากน้อยขนาดไหนเพราะว่าถือว่าเป็นจุดเด่นอย่างหนึ่งเป็นหนึ่งในสี่จุดเด่นที่ลูกค้าจะเข้าไปดู
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็ในส่วนของ Open Kitchen ของเรานะคะจะแยกเป็น2โซนนะคะในส่วนของสลัดนะคะแล้วก็สเต็กนะคะ
ครับ อืม
ในส่วนของสลัดเนี่ยเชฟ เตรียมผักสดๆไว้แขกสามารถมองเห็นได้ว่าโอเคสลัดที่ฉันสั่งวันนี้ผสมเหมือนว่า
อืม ครับ
ปรุงนะคะใส่ส่วนผสมอะไรบ้าง
อืม
นะคะหน้าตาดั้งเดิมของมะเขือเทศเนี่ยสมมุติว่าวันนี้เรามาสั่ง Heirloom Tomato Salad
ครับ
ถ้า เป็นร้านทั่วไปเขาอาจจะไม่เห็นว่าเอ้ย Product ที่แท้จริง Heirloom เนี่ยตอนที่เขามาเนี่ยเขาเป็นแบบไหนแต่ที่โต๊ะคือจะเป็นชิ้นมาแล้วค่ะแต่พอเป็น
อืม อืม
Open Kitchen ปุ๊บ เชฟเขาจะมี Heirloom อะค่ะโชว์อยู่ตรงนี้นี่แขกเดินมาก็จะเห็นว่าอ๋ออันนี้มะเขือเทศอะไรหน้าตาแปลกๆเนาะไม่เหมือนมะเขือเทศบ้านเรา
อืม อืมครับ
เชฟก็สามารถแนะนำได้ว่ามันคือ Heirloom นะอะไรเงี้ยค่ะ
อืมเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาเน้นเรื่อง process ด้วยนะฮะคือวิธีการในการปรุง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ใช่แค่ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาว่าปรุงมาแล้วหน้าตาเป็นยังไงเท่านั้นเขาอยากไปดูอยากไปสนใจเอ๊ะวัตถุดิบนี่ทำยังไงวิธีการทำยังไงสดแค่ไหนโอ้
สดไหมใช่ค่ะ
แม่สุดยอดจริงๆนะครับ
ค่ะ
นอกจากนี้วัตถุดิบที่เลือกสรรมาผมเข้าใจว่าก็มีความพิถีพิถันเหมือนกันส่วนใหญ่มาจากที่ไหนอย่างไรบ้างครับ
ก็ถ้าเป็นในส่วนของเนื้อสัตว์นะคะก็จะมีสเต็กที่เนี่ยเราจะใช้เป็นของออสเตรเลียนะคะแล้วก็อเมริกานะคะในระดับเกรดของเนื้อเนี่ยอยู่ที่
อืม
prime grade นะคะ
อืมเหมือนชื่อร้านนะ
แล้วก็ เหมือนชื่อร้านเลยคือดีที่สุดอะค่ะ
พรามเกตพาม อ่าครับ
นะคะฉะนั้นเนี่ยเนื้อก็ต้องดีที่สุดเหมือนกันสำหรับลูกค้านะคะ aging ของเนื้อนะคะก็ ประมาณ3 week นะคะส่วนการ feed ของเนื้อเนี่ยก็คือ grain feed 300 วันเลยค่ะ
อื
ก็คือเหมือนกับว่าถ้าวัวตัวนี้ได้รับการ
ม
feed การเลี้ยงดูเร่งอาหารเร่งหัวอาหาร ให้นานขึ้นเขาก็จะเนื้อของเขาก็จะใช่ค่ะนุ่มขึ้นใช่ค่ะ
สมบูรณ์ขึ้น จะแน่นขึ้นจะนุ่มขึ้น อืมครับ
รสชาติด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับเอาละครับนี่ก็เป็นช่วงแรกนะครับที่เราได้พูดคุยกันนะครับช่วงต่อไปจะถามถึงเทคนิคในการบริหารคนบ้างนะครับว่าผู้หญิงเนี่ยเวลาก็ ทำงานก็ ราบรื่นดี ไม่น่ามีปัญหาแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นจะแก้อย่างไรและปัญหาที่เจอเนี่ยเจออะไรบ้างเราจะพักกันแล้วก็เดี๋ยวจะกลับมาคุยกันต่อในช่วงต่อไปครับ
ค่ะ
ช่วง Biz Focus สนับสนุนโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย